ถัดไปเป็นอาจารย์ชูเกียรตินะครับ คือนอกจากจะเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นสถาปนิกจาก Pella Architects and Associates ด้วยนะครับ ก็คือจะเชี่ยวชาญการออกแบบสถาปัตยกรรมทางการแพทย์คำถามก็คือว่าเมื่อสักครู่ก็บอกแล้วว่าโรงพยาบาลก็มาแล้ว แต่ว่าในยุคโควิดแบบนี้เมื่อสักครู่คุณเกชาก็บอก ระบบการระบายอากาศมันก็เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดมันอุดอู้มันอาจจะมีผลได้ นอกเหนือจากเรื่องของการออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมเป็นอาคารทางการแพทย์ออฟฟิศที่อยู่อาศัยเดี๋ยวนี้เราต้องต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับผมก็ถือว่าวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนหรือแชร์ knowledge แล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ท่านวิทยากรเอ่อโทษทีครับท่านพิธีกรเนี่ยก็ได้แนะนำแล้วว่าผมเนี่ยอยู่ใน field เรื่องของเป็น healthcare architect นะครับคือความสนใจส่วนตัวผมเนี่ยนะครับก็คือว่าโอเคละเป็นสถาปนิกมามากกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ย มากกว่า เจ็ด ปีนะครับก็เริ่มสนใจในเรื่องของ healthcare นะครับจนกระทั่งเนี่ย ได้ไปทำการ take course เรื่องของ standard มาตรฐาน เจ ซี ไอ นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะอยู่ในวงการ healthcare นะครับหรือใครที่เข้าออกโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำเนี่ยก็จะอาจจะเคยเห็นตราสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เจ ซี ไอ ก็ พอเราได้มีโอกาสที่ได้ออกแบบโปรเจกต์แรกๆเนี่ยเราก็ได้รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับดังนั้นคือผมก็ไปไปอบรมที่อเมริกา ก็ต้องบอกว่าอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นสถาปนิกไทยคนแรก นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวที่ผ่านมาตรฐานการอบรมจาก เจ ซี ไอ จากประเทศอเมริกา คราวนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ไปดูงานจาก around the world เลยเทียบกันนะครับทั้งในอเมริกา ยุโรปนะครับ ญี่ปุ่นนะครับหรือเกาหลีเนี่ยแล้วก็แม้แต่ตะวันออกกลางเนี่ยเพื่อเอามา compare กันว่าแต่ละที่เนี่ยมันมีวัฒนธรรมการออกแบบของแต่ละที่ที่แตกต่างกันยังไง แล้วก็มาประจวบเหมาะกับกับ เอาตรงนี้มา apply ใช้กับเมืองไทยนะครับ แล้วก็ พอคราวนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางอาจารย์เกชา นะครับ คราวนี้ ด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยพอได้รับรับโจทย์ว่าจะต้องมาบรรยายในเรื่องของของไอตัว เป็น next normal นะครับหรือ new normal ก็ตามเนี่ยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วพออยู่ในวงการ healthcare นะครับก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่ใน standard พวกนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่า ตัวโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆเรื่องของการติดเชื้อนะครับ แล้วก็ก็จะชอบมากเลยคือคำที่อาจารย์เกชาท่านท่านให้แนวความคิดว่า ต่อไปเนี่ยโรงพยาบาลต้องมีการอัปเกรดนะครับโดยเอามาตรฐานของ clean room มา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าในในตัวของอาคารสาธารณะทั่วไปล่ะ นะครับ มันจะมีพัฒนาการยังไงได้บ้างนะครับพัฒนาการยังไงได้บ้าง ก็คือเคยได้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 ถกกับทางท่านอาจารย์เกชา แล้วก็ท่านก็ให้แนวความคิดว่า ต่อไปเนี่ยมันน่าจะเป็นการถ่ายทอดโน้ตฮาวของ healthcare เนี่ยลงไปสู่อาคารด้านสาธารณะ นะครับก็ก็ได้มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ร่วมกันนะครับพอได้ทำโปรเจกต์ร่วมกันเนี่ย เราก็เลยว่าเอ๊ะ เรารู้เลยว่าต่อไปเนี่ยนะครับ อาคารสาธารณะหรือที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยมันจะไม่ใช่มีแค่ตาม building code ต่างๆ ที่มีอยู่แล้วทั่วไปนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคำว่าสุขอนามัยของของของตาม standard ทั่วไป ถ้าเราไปดูตามกฎหมายทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะพูดถึงเรื่องของสิ่งปฏิกูล นะครับเรื่องของมลภาวะอื่นๆต่างๆนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดมลภาวะกับคนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเพ่งพินิจไปตรงจุดที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า แต่คราวนี้เนี่ยด้วยพอเกิดไอตัวโควิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ผมผมก็มีความ เชื่อว่านะครับ ในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าเราอาคารสาธารณะหรือบ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับได้เอาตัว standard ของตัวตัว healthcare เนี่ยเข้ามาจับ มันก็จะทำให้สถานที่ต่างๆ ตรงนั้นเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยตัว standard ของของตัว เจ ซี ไอ เองเนี่ยมันก็มีเรื่องของตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าการเอามาใช้เนี่ยคงจะมาใช้แบบ ตรงไปตรงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์คงคงอาจจะไม่ได้ไม่ได้มากนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็คือว่าจริงเชื่อแล้วว่า มันมีการคาดเดาของสถาปนิกมากมายที่คาดการณ์ว่าเอ๊ะต่อไปในอนาคตเนี่ย สถาปัตยกรรมในยุค New Normal นะครับ หรือตัว after COVID เนี่ยมันจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่ หลายท่านในในเมื่อ session ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ มันมีการ work from home นะครับ มีเรื่องของตัว trustless technology นะครับ ตัวนี้เข้ามา ซึ่งเห็นว่าไอ้พวกนี้ trustless technology เองเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วใน healthcare นะครับ หรือแม้แต่เรื่องของ material นะครับ ซึ่งเป็นพวกของ material ที่มันสามารถไม่เก็บ ไม่เก็บเชื้อนะครับ หรือตัวมันเองเนี่ยไม่เป็นตัวเพาะเชื้อ นะครับ ซึ่งพวกนี้มันมีอยู่แล้วในในใน healthcare ซึ่งจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันสามารถนำตรงนี้มาต่อยอดเพื่อพัฒนาตัวนี้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าต่อไปอาคารสาธารณะนะครับ มันอาจจะมีโค้ดตัวใหม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุก ๆ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ของโลกเนี่ยมันจะเกิดให้เกิดมาตรฐานใหม่ๆขึ้นมา ผมยกตัวอย่างเช่น เมื่อย้อนไปสักประมาณสัก ยี่สิบ ปีนะครับ มันมีเรื่องของ climate change ขึ้นมา พอมีเรื่อง climate change เนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดกระแสเรื่องของ green building นะครับ เริ่มเกิดกระแสเรื่องของ เอ๊ะ ต้องเกิดมาตรฐาน LEED นะครับ เกิดมาตรฐานอาคารเขียว จนกระทั่งออกเป็นกฎหมาย ตามมาด้วยสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ นวัตกรรมนะครับโซลาร์เซลล์หลอดไฟ แอล อี ดี ต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันคือตามมาเรื่องของของจากที่มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆ เช่นเดียวกันครับกับเรื่องของปรากฏการณ์โควิด จริงๆแล้วปรากฏการณ์โควิดเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก จริงๆแล้วมันเกิดมาแล้วซ้ำๆๆมาหลายครั้งนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็จะมีวิธีการแก้แก้ที่แตกต่างกันนะครับย้อนไปเมื่อประมาณสักศตวรรษที่ สิบแปด นะครับเมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นในยุโรป วิธีการแก้สมัยก็คือคนก็ต้องอพยพออกจากใจกลางเมืองไปอยู่ชานเมืองนะครับออกไปชานเมืองเพื่อลดความแออัดนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของถ้าจะ reference ถึงคนที่เราอาจจะรู้จักในประวัติศาสตร์เช่น Florence Nightingale นะครับซึ่งเป็นนางพยาบาล ผู้ที่ค้นพบว่าเรื่องของการติดเชื้อนะครับจากไข้รากสาดน้อยหรือไข้รากสาดใหญ่เนี่ยทำให้คนเนี่ยมีอัตราการตายมากกว่าคนที่เกิดในภาวะสงครามอีกนะครับ Florence Nightingale ก็จะเป็นผู้ที่เป็นปฏิวัติเรื่องของระบบสุขาภิบาลใหม่เลยนะครับระบบระบายน้ำระบบระบายอากาศเริ่มมีระยะห่างระหว่างคนที่มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้การลดลดอัตราการตายได้มาก จนแบบน่าสนใจนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับก็เลยมองว่าเอ๊ะผมเชื่อว่าถ้าเรามีการเอาโน้ตฮาวจากตัวของโรงพยาบาลนะครับมาใช้กับตัวเรื่องของอาคารทั่วไปเนี่ยมันก็ทำให้เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะเกิดเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับคราวนี้ตอนที่ได้รับบีฟนะฮะเพราะต้องเรียนว่าสไลด์ตอนที่รับบีฟรับโจทย์มาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เดี๋ยวก็จะพอพูดไปแล้วกันนะครับ ก็คือว่าก็เป็นการแชร์แล้วกันนะครับ คราวนี้โดยตัวเองเนี่ยก็จะมีการ combine know how หรือประสบการณ์ต่างๆที่ไปเห็นมานะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ในการทำงาน ก็ออกเป็นตัวเป็น know how ของตัวเองขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ยต้องเรียนว่าวันนี้งานที่เอามาแชร์เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าทุกท่านตรงนี้จะเป็นลักษณะของเป็น investor นะครับ เป็นพวกของกลุ่มพวกพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในภาคเอกชนนะครับแต่งานตัวอย่างวันนี้ผมขออนุญาตเอาเอางานราชการมานะครับ เพราะว่ามันมีจริงงานเอกชนผมมีไหมก็มี แต่เนื่องจากว่ามันยังอยู่ในช่วงของการทำโครงการอยู่ ผมขออนุญาตเป็นความลับละกันนะครับ ก็คือเอางานราชการมาให้ดูละกัน เพราะว่างานราชการเนี่ยมันก็จะมีความน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยพอคนพูดว่าเฮ้ยการอัปเกรดมาตรฐานขึ้น มันจะตามมาด้วยราคาที่แพงขึ้นหรือเปล่าผมถูกพิสูจด้วยงานของผมเองว่าท้ายสุดเนี่ยถ้าเราเข้าใจด้วยหลักการโน้ตฮาวต่างๆ อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันแบบร่วมกันกับวิศวกรนะครับ ตั้งแต่ขั้นต้นของการออกแบบเลยนะครับ มันจริงๆแล้วตัวพวกนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คิด นะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ อย่างงานตัวแรกที่ผมเริ่มเริ่มไปทำมา พอดีคำถามมีถามเรื่องของทิศทางการพัฒนา ตัวนี้ผมไปช่วยงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ อยู่ที่สัตหีบนะครับ ก็เป็นบ้านพักผู้สูงอายุนะครับ ก็จริงๆแล้วก็คือไปไปช่วยงานเขาตรงนี้ก็คือว่าด้วยความว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยนะครับ อยู่ใกล้กับพื้นที่ในพื้นที่ อี อี ซี อยู่ติดกับอู่ตะเภาเลยนะครับ ก็แน่นอนครับว่าโครงการ อี อี ซี เนี่ยมันก็มีทำให้ตัวนี้มันมีการพัฒนาเกิดขึ้นนะครับ ก็คราวนี้สิ่งที่ผมก็ได้นำมาเป็น inspiration ในการคิดนะครับ แล้วก็ศึกษาดูแล้วก็พบว่าเอ๊ะทำไมในสมัยก่อนเนี่ยเชื้อพระวงศ์ต่างๆเนี่ยเวลาเกิดอาการเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยถึงเลือกที่จะไปพักฟื้นอยู่ทางภาคตะวันออกหมดเลย ก็พบว่าภูมิอากาศแถวนั้นเหมาะกับการพักฟื้นมาก ความชื้นได้นะฮะความชื้นได้ต่างๆได้ ก็เลยเป็นสถานที่พักฟื้นสำหรับผู้ป่วยนะครับ เราก็เลยนำตรงนี้มาใช้ในการที่ออกแบบในเรื่องของแนวความคิดต่างๆ โอเค อันนี้ผมขอไปไวๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของ concept เรื่อง mood and tone ต่างๆ แต่คราวนี้ know how ที่ผมนำมาแชร์กันก็คือว่า อันนี้ก็เป็นของโรงพยาบาลของที่นู่นนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นบ้านพักคนชรานะครับนะฮะก็นะฮะก็เป็นกลุ่มอาคารตั้งแต่มีตั้งแต่เอเป็นตั้งแต่คลินิกผู้สูงอายุนะครับ จนถึงตัวลักษณะของที่พักนะครับ เป็น long term care นะครับอ่ะโอเค ตัวนี้ที่ผมลองนำมานำเสนอนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นงานหนึ่งที่ผมก็ work กับทางท่านอาจารย์เกชา แล้วก็มันอาจจะเป็นการ disrupt วิธีการคิดการออกแบบนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราออกแบบพวกอาคารสถานพยาบาลต่างๆนะครับนะครับ เราส่วนใหญ่เลยมักจะคุ้นกับการที่เราเดินเข้ามาปั๊บเราจะเจอห้องน้ำเพราะเราต้องการให้คนเราคิดว่าคนไข้ต้องเห็นวิวมากที่สุด คนไข้ต้องเห็นวิวมากที่สุดนะฮะเรามีความเชื่อกันอย่างนั้น แล้วก็ใช้กันอย่างนี้มาตลอด เป็นลักษณะเหมือนโรงแรม แต่ว่าด้วยแนวความคิดที่เราที่ผมไป combine มานะครับ แล้วก็อาศัยลักษณะของ climate เฉพาะของบ้านเรานะครับ ก็ผมก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้พึ่งพาเรื่องของ climate เลยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีของดีก็คืออากาศที่ร้อนและร้อนมากๆนะครับ แล้วก็ความชื้นที่ที่ชื้นสูงนะครับ ซึ่งตรงนี้จากการศึกษาแล้วก็พบว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันเติบโตได้ไม่ดีในสภาพที่ความชื้นมันสูงมาก และอากาศที่ร้อนขนาดนี้นะครับ แต่เราเนี่ยปฏิเสธที่จะจะใช้เรื่องของการเอาสภาพแวดล้อมนี้มาใช้ในเรื่องของการเรื่องง่ายๆ เช่นเรื่องการไล่ความชื้นในในห้องน้ำนะครับ ฉะนั้นตอนที่ออกแบบหลังเนี้ยนะครับ ผมก็เลยเอาห้องน้ำเนี่ยดันออกไปอยู่ด้านนอกเลย กลับเลยกลับวิธีคิด คือสถาปนิกอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันดีไซน์รูปด้านยากนะครับ เราก็เอาความตรงนี้ออกไปดันออกไป คราวนี้กลายว่าห้องน้ำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการการระบายอากาศด้วยวิธีธรรมชาตินะฮะก็คือหนึ่งมันได้เรื่องของ hygiene สองมันได้เรื่องของเออการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างโซนนิ่งต่างๆนะครับ มันจะมีการผมจะพูดถึงเรื่องของมาตรฐาน เจ ซี ไอ ด้วยที่ว่าเอ่อมันมีการเรื่องแยกเป็นการพูดถึงความปลอดภัยของ staff ว่า staff เนี่ยเองต้องลองคิดดูว่า staff เนี่ยต้องต้องเดินผ่านทุกวันทุกวันทุกวันทุกห้องนะครับ การโอกาสที่ติดเชื้อ เพราะห้องน้ำเนี่ยเป็นจุดที่มีความสกปรกมากที่สุดของห้องพักผู้ป่วยนะครับฉะนั้นห้องเอ่อถ้าคนไข้เนี่ยเดินผ่านเอาถ้าครับ staff เนี่ยเดินผ่านห้องทุกห้องเนี่ยมันก็จะกลายว่าเขาติดเชื้อจากห้องหนึ่งไปสู่ห้องหนึ่งห้องหนึ่งได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยกลับกันนะครับ แล้วเลยกลายว่าพอเราเอาห้องน้ำนี้ปุ๊บกลายว่า staff เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเดินเข้ามา แล้วเขาก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่สะอาดนะครับ และขณะเดียวกันการมอนิเตอร์นะครับของ staff เนี่ยก็สามารถทำได้ดีๆ เพราะว่ามันไม่มีห้องน้ำมาขวางมุม อันนี้เป็นเป็นเรื่องการกลับกลับทิศการดีไซน์เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็เลยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอ่อเรานำไปนำเสนอกับโปรเจกต์หลาย ๆ ที่นะครับโปรเจกต์หลายที่มันภาคเอกชนนะฮะซึ่งท่านก็บอกว่ามันต้องอย่างนี้แหละถูกแล้วใช่นะครับ แล้วก็ก็ยังมีการพัฒนาต่อนะฮะอันนี้ก็โอเคเรื่องของ universal design นะครับทั่วไป คราวนี้จะเห็นว่าตรงนี้ layout นะครับทุกห้องเหมือนกันหมดเลย ไม่มีการแบบ mirror ซ้ายขวานะครับ ซึ่งมันผิด character ธรรมดาของของการทำอสังหามากเลย แต่ตรงนี้เพราะว่าการทำอย่างนี้มันเปลืองแน่นอนครับ มันเปลืองมันเปลือง riser นะครับ งานระบบก็เปลืองขึ้นกว่าเดิม แต่ตรงนี้มันช่วยในเรื่องของการลดเรื่องของ human error เพราะว่าอะไรครับเราลองคิดดูว่าเวลา staff เนี่ยต้องรีบเข้าไป service คนไข้ในแต่ละเคส แต่กลายว่าห้องเนี่ยเข้าห้องนี้สลับข้างนี้ ห้องข้างนี้สลับอีกข้างหนึ่งกลายว่ามันจะเกิดเคสอย่างนี้เกิดขึ้นทำไมเราไม่ทำให้ทุกห้องเนี่ยมันเหมือนเหมือนกันหมดเลย เข้าไปในห้องไหนก็เปิดตู้บานนั้นเจออุปกรณ์เจอ syringe เจอสายยางแน่ๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวความคิดที่เราเอานำมาแชร์กันนะครับนะครับโอเค อันนี้ก็ขอจบภาคแรกอ่ะยังเหลือสามนาทีแล้วครับโอเค
ต่อต่อได้ครับ
เปล่าเดี๋ยวจะไปอีกสักเอาต่อได้นะครับ โอเค
อ่ะได้ครับ
อันนี้ก็คือเป็นหลักคิดนะครับ ที่ผมทำงานร่วมกับทางท่านอาจารย์เกชานะครับ ก็คือต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสถาปนิกวิศวกรนะครับ interior แล้วก็ landscape นะครับเป็นลักษณะแบบองค์รวม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมก็จะทำงานภายใต้ที่ว่าเฮ้ยมันต้องมีเรื่องของ standard นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะดูเรื่องของ เจ ซี ไอ เรื่องของ Pantry Pantry เนี่ยเป็นเรื่องของ healing environment นะครับ เรื่องของการรักษาเรื่องของจิตใจของคน เพราะว่า เจ ซี ไอ เนี่ยจะดูเรื่องของ standard ความปลอดภัยนะครับ แต่ว่าคราวนี้พอมันดูเรื่องของของของ standard มากๆเนี่ยมันรักษาแต่กายครับมันไม่รักษาใจ คราวนี้ฝรั่งเนี่ยก็เลยว่าไม่ไม่ได้ละ คุณต้องมีเรื่องของใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันเลยเกิด standard ตัวนี้ขึ้นมา แล้วมีตัวนี้ฮะ อี แดค นะครับ อี แดค เนี่ยก็เป็น เรื่องของเป็นหน่วยงานที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ อย่างเมื่อกี้เรื่องของที่ตัวเป็นที่ห้องห้องห้องพักที่มันไม่ต้องกลับซ้ายกลับขวาเนี่ย อันนี้ก็เป็น standard ที่เกิดจากการ research ของ อี แดก นะครับ ไอ้ตัวนี้เราก็นำมาใช้นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะครับ ASHRAE นะครับ เอ็น เอฟ พี เอ เนี่ยเป็นของทางท่านอาจารย์เกชา แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับ จี เอช เอ อันนี้เป็น standard ใหม่ ซึ่งเผอิญว่าประเทศไทยเนี่ยเหมาะมากกับเรื่องของ medical travel นะครับ เราเป็น medical hub นะครับ อันนี้เป็น potential ที่เราเจอมาก ๆ เลยว่าประเทศไทยมีศักยภาพตรงนี้สูง นะครับ ก็เลยการว่าโอเคต้องมี standard นี้เข้ามารับรองอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมขอไปไวๆอันนี้ก็เป็น core idea ของทางผม นะครับ core idea ที่ว่าเกิดจากการที่ที่เราทำงานแล้วก็ adapt แนวความคิดหรือ know how ต่างๆขึ้นมา จนเกิดเป็นแนวความคิดที่เราเรียกว่าเป็น เป็น double backbone นะครับ เป็น double backbone นะฮะ ก็คือ วิธีการวางฟังก์ชันผมเนี่ยจะกลับกับของชาวบ้านหมดเลยนะครับ ของผมเนี่ยก็คือว่า ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็น circulation ทางตั้ง เป็นงานระบบนะครับ แล้วก็ผมก็จะล้อมรอบด้วยพื้นที่ทางการแพทย์ แล้วก็ล้อมรอบด้วยพื้นที่คนไข้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราคิดถึงโรงโรงพยาบาลสมัยก่อน โรงพยาบาลสมัยก่อนเนี่ยต้อง พื้นที่ที่ดีที่สุดกลับกลายเป็นพื้นที่ของแพทย์ หมอเนี่ยจะนั่งในพื้นที่ห้องพักหมอจะเป็นพื้นที่ที่วิวดีที่สุด แต่คนไข้เนี่ยจะนั่งอยู่ในพื้นที่ที่ห้องล้อมไปหมดเลย แล้วท้ายสุดเราก็ต้องไป invest เรื่องของการสร้างสภาพแวดล้อมเพื่อความน่าสวยงาม ความน่าอภิรมย์ต่างๆ แต่คราวนี้เราลืมไปว่าเอ้ยสิ่งที่สวยที่สุดเนี่ยคือมันคือวิวทิวทัศน์ที่อยู่ข้างนอก นะครับฉะนั้นก็คือการกลับวิธีการคิดอย่างเงี้ยกลับกัน นะครับ มันก็เลยเกิดเป็นทำให้ทางเดินมัน ทำให้เราได้วิวที่ดีขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยการวางตัวนี้นะครับเป็นลักษณะแบบ web base นะครับ web base ก็คือจากจุด center เนี่ยออกไป มันเลยทำให้ circulation กับงานระบบเนี่ยมันสั้น ซึ่งตรงนี้ มันก็เลย save cost ไปได้อีกนะครับ โอเคเขาควบคุมเวลาหมดเวลาแล้วก็ผมขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ชูเกียรติมากนะครับ